สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษาอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนู ต้มยำปลากระป๋องค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ประหยัดนะคะ แล้วก็ทำง่ายค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกบ้านค่ะ ก็ต้องมี ปลากระป๋องนะคะ ติดเอาไว้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเอาพริกขี้หนูนะคะ มาบุค่ะ มาตำให้พอแตกแบบนี้ค่ะ สำหรับเครื่องต้มยำนะคะ ก็จะมี หอมแดงค่ะ อันนี้เราปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ก็เด็ด เอาแต่ใบค่ะ แล้วก็เอาก้านทิ้งไปค่ะ ใบมะกรูดนี่บ้านเราปลูกเองเลยนะคะ เนี่ยเอาแต่ใบค่ะ เขาจะได้หอมนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นข่าค่ะ ข่านะคะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นๆค่ะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือตะไคร้ค่ะ สำหรับตะไคร้นะคะ เราก็จะหั่น ตรงโคนเขาอะค่ะ ทิ้งไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ทุบค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหั่นค่ะ ตรงปลายเราเอาทิ้งไปค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เทน้ำลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เครื่องต้มยำนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ปิดฝานะคะ รอให้น้ำเขาเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เห็ดฟางค่ะ อันนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดฟางอะค่ะ ถ้าซื้อมานะคะ แล้วใช้ไม่หมดค่ะ เราก็ต้มใส่เกลือไว้ค่ะ ก็เราก็เก็บในตู้เย็นได้นานนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราปิดฝาค่ะ รอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะ พอเขาเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็เราจะใส่พริกขี้หนูนะคะ ลงไปค่ะ พริกขี้หนูที่เราบุเอาไว้ค่ะ ลงไปค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยค่ะ ใส่ลงไปตอนเขาร้อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ ต่อไปเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ แล้วเราก็จะบีบมะนาวค่ะ มะนาวนะคะที่บ้านเรานะคะจะบีบในชามอะค่ะ เวลาจะทานค่ะ เพราะว่าถ้าบีบลงหม้ออะค่ะ เผื่อเราทานไม่หมดอะค่ะ แล้ว เอ่อ แล้วเราไปอุ่นนะคะ มะนาวเขาจะทำให้ขมค่ะ ค่ะ สำหรับเมนูต้มยำปลากระป๋องของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ